สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม DELTA Force อีกครั้งนึงครับผม ไปเริ่มกันเลย มา <coughs> วันนี้เราก็อยู่ในด่านตัวเมืองครับแล้วมันไปบุกอีกแล้ว ไปครับ ลุย อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนอ่ะให้ให้ให้ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนแหม ไม่โดนครับ ไม่โดน โอ้เป็นไง จุก จุกพิซไซจุกพิซไซ จุกพิซไซกูอยู่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้มีศัตรูไหม มีนะ ยิงไปก่อน โดนไม่โดนค่อยว่ากัน แล้วก็หลบครับ หลบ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  ไปวนมาก่อนมาวนก่อน พี่ตายมาอีกแล้ว หลบหลังตึก โอ้ย มา วันนี้เราก็มากันในปืนเอ่อ M สี่ A หนึ่ง นะ พันหน่อย เฮ้ย บนสะพานมี เฮ้ย โอ้โห ไม่ใช่บนสะพานมีวะ ถ้าวิ่งไปดุ่มๆตายแน่นอน โอ้ย ใครใคร หลบก่อน มีลูกครับ บนบนสะพานมี มีตัว มีตัว ปึ๊บ กูยิงอะไรวะ เฮ้ย แอบก่อน มีครับ มี เฮ้ย เฮ้ย ถอย มี มีอีก มีอีก อ่าเดี๋ยวศพ เดี๋ยวดูก่อนครับ อ่ำโดนนะ โดน โดน โอ้ย มือ มือ มือเป็นไร มือเป็นไร โอ้ย มือแข็ง ไม่ได้หลายวัน มีคนมา อ่า แอบ เฮ้ย ไป โดน มีอีกไหม เหมือนจะมีนะ ข้างในเนี่ย ฟันว่ะ ฟัน ใจเย็นครับ ค่อยๆเช็ค ทีละจุด อืม ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเจอใครเลย เฮ้ย เราต้องใจเย็นครับ บุกเร็วไม่ได้ อุ๊ย รู้หมด เฮ้ยรถจอดไว้ทำไมอะเพื่อน ขับไปสิ อุ้ย มีอีกไหมมา โอเคครับตรงนี้เพื่อนเจ็บชุบ มาฮะ <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ใครวะ โอ้ดีนะมีคนยิงให้รอดไป โอ้เยอะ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 ไปหมดโอ้โห ตายกู เฮ้ยโอ้ยหลบ อืมจะเปลี่ยนเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไม่ทันเอ้ามีรถเฮ้ยเมื่อกี้มีฮอโอ้ยทำไมกูไม่ใช่ฮอวะ ไปดิมีรถ รถบวกเลยครับใช้รถให้เป็นประโยชน์ มามามา มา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  อือหือมันจะพังแล้วน่ะ แต่เราก็จะพังเหมือนกัน กูทำอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> ขับรถอะไรวะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่รถมันกลับมาแล้วรถมันกลับมาแล้ว ไม่พังหน่อยวะเออพังสักทีนะ ไปครับลุย อ่ะรถใช้รอบรอบนี้คุ้มว่ะ ไปครับไล่เบิร์ดขยี้ศัตรู เออ เราต้องไปทางอีกทางหนึ่งเราต้องไปไปไปเบิร์ดขยี้มันอีกทางหนึ่งต้องไปทางนี้ ไปครับ นี่เลยทางไหนนี่ปูเพียบ เออเอ้าโดนคนเดียวเองเหรอ นี่นอนนอนทำอะไรจ๊ะ โอ้โหไม่โดน อืม มีอีกไหม มีอีกเปล่า แอบก่อนดีลูกครับ ไปบุก ปึ๊บ เฮ้ย
Artillery barrage ready.
ดีลูกครับเมื่อกี้มีตัวอยู่นะ โอเค โอ้โห ดีลูก ครับอุ้ยเยอะจัด
Strategic beacon ready to deploy.
รถเราไม่ต้องใช้แล้วเอารถเพื่อนเพื่อนเอารถไปใช้แล้ว ระเบิดไปกินดีลูกครับเดี๋ยวยึดจุด บี หนึ่งแล้วเราจะเดินหน้าต่อ มีคนโดนนะ เอาไปดิเพื่อนเพื่อนบุกอะ เดี๋ยว บี หนึ่งเดี๋ยวคงยึดยึดกันได้เอง ไปครับ เฮ้ยยังอยู่ฮะเสร็จกู ไป บี สอง ทางนี้กัน เราจะ เฮ้ย มีตัวเหรอ เฮ้ย หมอ หมอทีมศัตรูครับ ไม่ให้ชุบ ไม่ให้ชุบ เรียบร้อยนะ มีอีกเหรอ มีลูกครับ ไป ไอ้เพื่อนตกใจหมดเอ้ย โอ้โหเพื่อนนี่ว่ะ ควันดิวะ ควันบังหน่อย แล้วก็ไปครับ เข้าจุด เอ้ย เอ้ย มีคนมา เดี๋ยวดูให้พร้อมครับ อืมยิงดักไว้ มีคนนี่ว่ะ มีลูกครับ เฮ้ย บีหนึ่ง ข้างหลังเหรอ ไปครับ ชุบเพื่อนหน่อยใจเย็นเพื่อน เห็นแล้ว เห็นแล้ว เออ โอเค สวยครับ ยึดจุด B ได้อย่างรวดเร็ว เฮ้ย มีคนมา เฮ้ย โอ้หลบไม่พ้น หลังเข้า แต่ไม่เป็นไร เรายึดจุด B แล้ว เดี๋ยวเหลือจุด C ครับ ตรงนี้มีตัวเลย เอาเอาไอ้หมอนี่ก่อนแล้วกัน ไป ไปครับ เตรียมตัวบุกต่อ อืม บุกมันตรงกลางนี่แหละ ตัวเฮ้ย โอเค มีไหม รู้สึกเหมือนจะมี มีรถว่ะ ตรงนี้มี โอ้โห เกือบตาย จะตายแล้ว โอ้ย ไม่น่าเลย นี่ไง โอ้ย ทางนี้ครับ ไปได้ เข้าไปเลย อืม ไปแล้วกู เฮ้ย ไปครับ ดูให้พร้อม เหมือนทางนี้จะมีคนมา เฮ้ย มาแล้วจะปิดกำแพงกันหน่อย ถอย แม่งเยอะว่ะ
Allied troops neutralizing objective Charlie two.
ไม่ชุบครับ โอ้ผู้ยิงอะไรวะเนี่ย วันนี้มือแข็งมากเลย ยิงไม่ค่อยเข้าเป้า โอ้ย
They've nowhere else to run. Final push.
โอเค ผมมีเพื่อนดูอยู่ เฮ้ย เอ้า หลังเข้า ไอเวนเอ้ย เชี่ยจะตายหลังเข้า เฮ้ย ไม่ใช่ จะกดรีลูก รีลูกก่อนแล้วกัน โอเค ได้อยู่
eighty percent of our troops remain. Continue to push.
มีคนโดนแสดงว่ามี มีอีก มีลูกเพียบเลย มีลูกครับ ขวา โอ้ย ยิงไปไหนวะกูแม่งเอ้ย เอ้ย เอ้า มันจุกได้ มันยิงรถ ยิงรถ รถมันเหรอวะ เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยตก ตก กูถามจริง ขับรถไล่บี้แม่งเลย เฮ้ย มันไม่โดนได้ยังไงกัน เหี้ยเอ้ย ไป เหมือนจะอยู่ซีหนึ่งกันเยอะว่ะ ไปบนใหม่ครับ เพื่อนเราไปไหนหมดวะ โอ้โห ชนไม่โดนเลย ลงแม่งไอ้รถจะระเบิดแล้ว มาดิ โอ้โอ้โอ้โดนอะไรวะ เอาตรงนี้ข้างหลัง
Nowhere else to run. Final push.
ดูครับ
Objective Charlie one clear.
โอ้สองตัวเลย แล้วไปกี้เลยมันโดนเขาไม่โดนไม่โดนไอ้พวกนี้เหรอ หมอ เออ thank you ครับ ดีดูกัน อุ้ยมีเอ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย ร้อยนัดแม่งเอาว่ะ ขอบคุณครับหมอ ไป ดันเลย เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน แอบ ไปครับ โอ้โห ไม่พ้น ไป มาไอตัวนี้ตัวเดิมเลยดีลูกครับ
Don't mess up again.
ลูกก่อน
Allied troops launching an assault on objective
ชุบ ชุบเลยชุบเลยมีควันบังอยู่เราปล่อยควันไปแล้ว ดีลูกครับ ควันบึกลูก โอเค
We've neutralized objective Charlie one.
ตรงนี้เหมือนจะมีเฮ้ยรถไอ้เหี้ยถอยก่อนไปไปไปตีสองดีกว่า
fifty percent Allied troop force left.
ผมไปไม่ได้
We must pick up the pace.
หมอชุบเพื่อนผมด้วยหมอเออ
Objective Charlie one is ours.
ไปตีสอง
The enemy has taken over objective Charlie one.
ขึ้นข้างบนก่อน ดีลูกให้พอครับ มีนะ เดี๋ยวเช็คทางนี้ด้วย ดีลูกครับ
This is their last line of defense.
ดีลูกตีสองมีนะ
One objective left.
ชุบชุบ
You're almost there.
เฮ้ย แย่ว่ะ เหมือนจะมากันเยอะ เฮ้ย ตรงนี้มันจะชุบกันไม่ให้ชุบครับ ดีลูก ไม่ตายได้เหรอวะ ได้แล้วมา
Objective Charlie two cleared.
ตีหนึ่งมันอยู่ตีหนึ่งกัน
Request missile strike on coordinates, over.
เรายึดตีสอง โอ้โหเกือบตายชิป ตายพี่มาเลยครับ ต้องกลับไปตีหนึ่ง โดน โอ้เพียบ
Objective Charlie two is ours.
เฮ้ย ไม่ไม่โดน เขายึดตีหนึ่งครับ ตามสูตรตีสองเรายึดเสร็จแล้ว อืม ใครยิงหนูวะน่าจะของเพื่อนเฮ้ย โอ้เกือบไปกูรีดูก่อน อีกนิดเดียว เย้
Outstanding job, operator.
วู้ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการกันวันนี้กันครับอ่ะวันนี้มันจริงๆบุกได้ดูเดือดมาก ถ้ามันนับพอตอนแรก <laughs> โอ้ไม่ใช่ทีมเราว่ะทีมที่ดีที่สุดดูคะแนนหน่อยสิ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> โอ้โห วันนี้ครับเราจัดไปร้อยคิว ตายไปสิบเอ็ด assist ไปยี่สิบสองช่วยชีวิตไปสามครับระเบิดรถหกยึดฐานสิบสามสุดท้ายยี่สิบสี่โอ้โห